เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัว register กันนะฮะ แล้วก็มาดูคำสั่ง move นะฮะ สำหรับ register เนี่ยเราจะเป็นนะฮะ เราจะใช้ ไอ ซี เจ็ดสี่ แอล เอส สามเจ็ดสี่ ในการสร้าง ใช้ทั้งหมด สี่ ตัวครับ เป็นสายโยงอย่างนี้ อ่ะ เราจะมาดูกันว่ามันจะทำงานยังไงนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็คือ เราจะเห็นว่า เดี๋ยวจะไม่เปิดเลย โอเค เราปิดตรงนี้ก่อนใช่ไหมฮะ แล้วก็ดู เราจะเห็นว่าตอนนี้ ไอ ซี ตัวที่หนึ่งเปิดอยู่ก็คือเป็น logic ศูนย์นะฮะ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยเป็น logic หนึ่งหมดเลย เออ คราวนี้ พอ ไอ ซี ตัวที่หนึ่งเปิดแล้ว เราติ๊กเก็บข้อมูลเข้าไป อ่า เข้ามาสู่ด้านนี้แล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นนะฮะ มันจะเข้าไปสู่ ไอ ซี เจ็ดสี่ แอล เอส หนึ่งเก้าสาม แล้วก็คือ อ่า program counter นั่นเองครับ พอเข้าสู่ program counter เสร็จแล้วจะเข้าไปสู่ เจ็ดสี่ แอล เอส สามเจ็ดสี่ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัว T นะฮะ เป็นตัว temp อะฮะ โอเค พอถึงขั้นนี้แล้วแล้วก็แล้วก็จะเปิดตัวนี้ทิ้งไปฮะ แล้วก็ติ๊กเก็บ เข้าสู่ temp เก็บข้อมูลเข้าสู่ temp ฮะ ติ๊กเข้าไป อ่า หลังจากนั้นเราจะเปลี่ยน ตัว ไอ ซี ที่เปิดขึ้นนะฮะ ขณะนี้ก็คือ ไอ ซี ตัวที่สองถูกเปิดขึ้นมาแล้วครับ แต่ว่าข้อมูลอยู่ ตัวที่ของตัวที่หนึ่งนะฮะ ก็ยังอยู่อยู่ที่เดิม เราก็เลย ติ๊ก ไอ ซี ตัวที่สองเพื่อเก็บข้อมูล ของตัวที่หนึ่ง จะเห็นได้ว่าข้อมูลของตัวที่สองเนี่ยก็จะเหมือนข้อมูลของตัวที่หนึ่งแล้ว นี่คือการ move นั่นเองครับ คำสั่ง move ในภาษา assembly ฮะ เราสังเกตนะฮะ ถ้าเราเปิด ไอ ซี ตัวที่หนึ่งก็ยังข้อมูลเหมือนเดิมครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิด ไอ ซี ตัวที่สอง ก็ข้อมูลเหมือนตัวที่หนึ่งเลยครับ นี่ฮะ